เมื่อคืนร้องเพลงคือเธอใช่ไหมคนเดียว ก็ไม่ผิดนะ เด็กหน่อยบ่มีเงินดอกบ่ตายกันย้อนผู้เฒ่านี่ เออแม่นความครับแม่เพียงเพน <coughs> จังหวะไอเลนมุกคำหอมนี่กรีดขึ้น <laughs> ไม่วันนั้นแจ็คกี้ก็พูดแบบเล่นไปเลยเล่นไปเรื่อยแหละช่วงซ้อมเนาะผมก็เลยคิดว่าเออล็อกเลยมุกนี้มันได้อยู่ เด็กๆลูกๆทุกๆคนก็เก่งขึ้นครับ น้องปามี่ปีนี้ก็ได้โชว์อะไรหลายๆอย่าง พี่ บิวตี้พี่ หนูนาพี่รัตมณีรัตน์น้องแบมลูกสาวผมน้องแมงโก้นะครับแล้วก็น้องนุ่นทุกคนปีนี้คือเก่งขึ้นมากเอโอแม่มดเด้ เออไปแซวนั่งในเด้อ เก่งขึ้นเก่งขึ้น ทุกคนเก่งขึ้นลูกๆทุกๆคนปรับตัวเอง บ่เฒ่าเด้อซื้อไลฟ์สดเบิ่งอยู่เบิ่งหมอลำอยู่บ้านเต้นน้ำพุ่นเด้อ เอาปานนั้นละแม่อย่าไปหาเฒ่า เฒ่าให้มันไปปล่อยไปเป็นเรื่องของตัวเลข หัวใจเขาบ่ต้องเฒ่าแม่มันล่ะ ฝั่งลูกชายก็เก่งครับ ฝั่งลูกชายก็เก่ง อย่าฝ่าว่าแม่ได้จะบอด ครับผมผมบ่ได้ว่าคนมักง่ายดอกครับผมอธิบายด้วยเหตุผลครับผม โอ้ยพี่น้อง เสี่ยวซ้ำไหนอีกพระเอกนางเอกแต่ละคนมีรถขับคนละเป็นล้านผมแนมเบิงจอดเต็มเดินบ้านยามเวลาซ้อมอ่ะ รถแต่ละคันมีแต่หลักล้านขึ้นแล้วจะอะไรอ่ะ ทำมาหากินในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องไปทำอะไรมันถึงจะได้แบบขนาดนี้แล้วมันเป็นอาชีพที่รัก ที่เอ่อค่อนข้างที่จะอิสระด้วยนะแต่คันบอกว่าอิสระแต่คันเจ้าทำหน้าที่บ่ได้มีเงื่อนไขเยอะมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็แค่นั้นสถาบันยังไงมันก็ต้องคงอยู่ แต่ถ้าตัวเองจัดการตัวเองไม่ได้มันก็ มันก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องได้ย้ายวงไปเรื่อยๆ พี่ชัยรัตน์เสียงขวาง ครับผมมันเป็นแบบนี้ไหมครับหมอลำมันก็ต้องใส่ชีวิตแบบหมอลำล่ะ เขาอยากมาเป็นแบบนี้ มันก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้เพียงแต่ว่าเขาจัดการของให้มันได้มัน รัชดาพรอีนี่มากวนเด้นี่ อีแห้งโหบน้ำผางเอ้ยเห็นหลายคอมเมนต์แล้ว ตั้งใจมากวนแม่นบ่ มึงเด้อกู เหยียบคอมึงเด้ โอ้ ผมเลยสมัคร ช่วงนี้ไม่ได้รับสมสมัครสมาชิกนะครับ ไม่ได้รับสมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นนักร้องหางเครื่องตลกแดนเซอร์คอนวอยหรืออะไรใดๆไม่ได้รับครับผมรับสมัครแต่แฟนคลับ แฟนคลับนี่รับสมัครไม่อั้นครับผม ก็ไปนั่งแต่งหน้าตามโฮมใหม่คันมือใดเล่นอยู่วัดก็ใครแน่มีศาลาวัดมือใดเล่นอยู่โรงเรียนก็มีศาลาโรงเรียน มีอาคารเรียนได้แต่งตัวได้สนได้รับได้นอนเนาะ แต่มือใดเป็นสนามกว้างๆก็คือก็นั่งตากหมอก เดี๋ยวนี้โอ้ยซ้ำใหญ่บ้านนะครับแต่ละคน ก็ถือว่าดีแล้วนะแค่การไหนมานั่งรถร่วมเนี่ย มันก็ ถ้าถามว่ามันสิสบาย มันก็ไม่สะดวกมันก็ไม่สบายแหละแต่เราคือเรามาทำงานไงแล้วมันก็ได้แค่นี้ ถ้ามันได้เกินนี้ตัวเองต้องแอคทีฟให้ตัวเองเป็นศิลปินที่สามารถรับงานได้ มีเจ้าภาพมาจ้างค่าตัว อ่าคืนละสามสี่หมื่นจังสิ เราต้องเพิ่ม มูลค่าให้ตัวเองได้ระดับนั้นเราถึงจะทำแบบนั้นได้ มีรถส่วนตัวมีช่างแต่งหน้ามีผู้จัดการคือเราต้องมีมูลค่า ค่าตัวเนี่ยสี่ห้าหมื่นได้เขาจังเห็นแบบนั้นได้แต่ในเขาอยู่ในสถานะนี้เขาก็ต้องปรับตัว นะครับเพื่อให้เงินมันเหลือ ถ้าสิมาบอกว่า